ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ามีคนมาตามละลาน ฝันว่า ฝันว่ามีคนมาตามละลาน แปลว่าอะไร ฝันว่ามีคนมากลั่นแกล้งตามละลาน ฝันว่ามีคนมากลั่นแกล้งตามละลาน แปลว่าอะไร ฝันว่ามีคนมากลั่นแกล้งตามละลาน แปลว่าอะไร เงินถูกหวย มีโชค ฝันว่ามีคนกลั่นแกล้งตามละลานนะ คุณน่ะจะถูกหวยได้เงินก้อนโต อันเนี้ยเอาแหไปเหวี่ยง แต่ก็ได้เนี่ยเหรียญทอง หกพัน เหรียญ ท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกหวย มีเกณฑ์ที่จะหู มีเกณฑ์ที่จะถูกหวย ท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกหวย ช่วงนี้ดวงการเงินดี ค้าขายได้กำไรงาม ท่านจะได้นัดกินเลี้ยงกับเพื่อนเก่า มีคนยกย่องในความสามารถ คนอิจฉาริษยาท่านมี ช่วงนี้ท่านค่อนข้างเครียดในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ความรัก อกหัก อกหัก สุขภาพไม่ดี มีคนอิจฉา ช่วงนี้มีคนอิจฉาริษยาท่าน ณ เวลานี้ ณ เวลานี้ ตอนนี้ มีคนอิจฉาริษยาในตัวท่าน มีคนอิจฉาริษยาในตัวท่าน เลขนำโชค เลขนำโชค เจ็ดแปดสอง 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 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ